สวัสดีครับเรื่องของยาความดันโลหิตสูงนะครับ3ตัวแรกที่แพทย์จะเลือกใช้สำหรับคนไข้ กรณีที่เพิ่งทราบหรือว่าเพิ่ง รู้ว่าจะ เป็นความดันโลหิตสูงนะครับ ตัวแรกก็คือ Amlodipine นะครับ2ก็ Enalapril 3ก็พวกขับปัสสาวะ เช่น Hydrochlorothiazide นะฮะ HCTZ นะครับ เรามาดูกลไกก่อนว่า3ตัวนี้ออกฤทธิ์ยังไงนะครับ Amlodipine ตัวนี้จะช่วยขยายหลอดเลือดส่วนปลายนะครับ เหมือนกับเรามีท่อตรงปลายเนี่ยมันจะเริ่มตีบลงนะ ยาตัวนี้จะช่วยทำให้ หลอดเลือดตรงนั้นอ่ะมันขยายขึ้นนะครับ น้ำหรือว่าน้ำเลือดของเราเนี่ยก็ไปได้มากขึ้น ความดันในระบบนะมันก็จะลดลงนะครับ อันนี้เป็นกลไกของมัน ส่วนยาตัวที่2นะครับ Enalapril นะฮะ Enalapril เนี่ย ตัวนี้จะช่วยควบคุมน้ำเข้าออกไตนะครับ สมมติว่าเราสมมติไตเนี่ยเหมือนเขื่อนนะครับเราก็จะมีน้ำเหนือเขื่อนมาน้ำก่อนเข้าไตนะเป็นน้ำเหนือเขื่อนแรงพอสมควร นะมาปะทะกับเขื่อนหรือไตเนี่ย แล้วก็ค่อยระบายออกไปหลังเขื่อนนะครับ ยาตัวนี้จะช่วยลดความแรงนะครับไม่ให้ น้ำเหนือเขื่อนแรงเกินไปนะแล้วก็ช่วย balance น้ำหลังเขื่อนนะฮะ ดังนั้นยาตัวนี้ ช่วยทั้งลดความดันแล้วก็รักษาไตไปในตัวนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่ง เป็นยา HCTZ หรือ Hydrochlorothiazide นะครับ กลไกการออกฤทธิ์ก็คือช่วยขับปัสสาวะนะครับ ก็ทำให้ ความดันลดลง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในระยะ2อาทิตย์ถัดมาเนี่ย มันจะช่วยทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ดังนั้น HCTZ จึงจะทานเฉพาะ 25 มิลลิกรัมนะฮะหรือบางท่านอาจจะกิน 25 มิลลิกรัมครึ่งเม็ดด้วยซ้ำไป ถ้าคนไหนที่กิน 50 มิลลิกรัม 1 เม็ดอันนี้ก็ต้องแจ้งแพทย์นะครับว่า ถ้าเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของความดันเนี่ยกินแค่ 25 มิลลิกรัมก็เพียงพอแล้วนะครับ หมายถึงว่าอะไรครับกิน 25 กับ 50 มิลลิกรัมก็ได้ผลเท่ากันนะครับ แต่อาการข้างเคียงก็จะเกิดขึ้นถ้าเรากินมากเนาะ เรามาฟังกันดูครับว่าอาการข้างเคียง3ตัวนี้มีอะไรบ้างครับ Amlodipine นะจากกลไกของเขา ทำให้เท้าบวมได้นะฮะแต่ว่าไม่ได้อันตรายนะฮะ กรณีที่2ก็ Enalapril จากกลไกของเขาด้วยนะครับก็ทำให้ไอแห้งๆแบบไม่มีสาเหตุได้ นะครับ ตัวที่3นะครับ ถ้ากินไปนานๆนะครับยูริกในเลือดสูงนะฮะ ก็ทำให้เหนี่ยวนำเป็นเกาต์ได้เพราะฉะนั้นยาทั้ง3ตัวมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน ถ้าพบหรือว่าถ้ามีปัจจัยไหนที่ทำให้เกิดอาการข้างเคียงแพทย์ก็จะ ปรับเปลี่ยนให้นะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับ อย่างเช่นยาที่มาทดแทนตัวยาความดันต่างๆก็มี หลายตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นลอซาแทนนะครับ พวกที่เป็น ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของคล้ายๆกับ Enalapril เหมือนกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามทาง YouTube นะฮะวางยา ชาแนล แล้วก็ ขอกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแมนชั่น ไผนอพักอยู่หม่องนั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองหลายลองหลายเศร้า ฟังแล้วเหงา คิดฮอดแม่พ่อ สะกิดใจให้คิดพ่อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ แต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น อย่างงานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม.บ่ได้ฟังลำ คืนนี้เหมือนแค้นได้ถามว่าลืมทางเมื่อบ้านละไป แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแค้นกระสาง แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแห่งใจหลาย คนอยู่แม่นฉันอย่าเป่าแคนหวาน